คำสั่งต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ Sketch Driven Pattern นะครับ ให้เรามาเปิดชิ้นงานเราขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ Sketch Driven นะครับ Level Pattern นะครับในส่วนนี้ ทีนี้นะครับผมต้องการเรามีรูเจาะอยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ผมต้องการรูเจาะฝั่งนี้นะครับ ผมก็ทำการ Sketch นะครับ นะ place นี้ face นี้ลงไปเลยนะครับ ผมเลือกคำสั่ง Center Line นะครับ แล้วก็มาให้เขา detect ในส่วนของรูนี้ก่อนนะครับ คลิกที่กลางรูนะครับ หลังจากนั้น คลิกที่มุมนี้นะครับ ออกจากคำสั่ง Center Line นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ผมเลือก point นะครับ Sketch นะครับปึ๊บสัก3รูแล้วกันนะครับผมให้ขนาดนะครับ Smart Dimension ล็อกนะครับ ตรงนี้ผมให้ไป180แล้วกันนะครับ ล็อกนะครับ ผมให้140แล้วกันนะครับ ล็อกนะครับ140เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของคำสั่ง Driven Pattern นะครับ ว่าทำงานกันอย่างไรนะครับ ผมออกจากคำสั่ง Sketch นะครับปึ๊บออกจาก Edit Sketch นะครับ เราก็ได้เส้น Sketch ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้าในส่วนของคำสั่ง Sketch Driven Pattern นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เลือก Sketch นะครับ Driven Pattern นะครับ โปรแกรมก็จะถามเรานะครับว่าเราจะ select ที่เส้น sketch ไหนนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเลือกในส่วนของเส้น sketch ที่ 5 ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ feature นะครับ ก็เป็นในส่วนของ feature ในส่วนของรูเจาะนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมฮะเขาก็จะ preview ขึ้นมาแล้วให้เราเห็นแล้วนะครับ ในส่วนนี้ ติ๊กถูกไปครับ เส้นสเก็ตนะครับ เราใช้เสร็จแล้วเราก็หายไปได้นะครับ ในส่วนนี้ กดคลิกซ้ายครับ ขึ้น pop up ขึ้นมาเลือกที่ดวงตา hide ได้นะครับ หรือจะคลิกขวานะครับ เลือก hide นะฮะ เราก็ได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ เห็นไหมครับ Sketch Driven Pattern นะครับ ในส่วนนี้